เรียกว่าตอนนี้ความรัก happy มากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรก็ดีดีปกติทั่วไปค่ะ
มันคืบหน้า
คืบหน้าไหมก็เรื่อยๆค่ะก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่พักหลังที่เขาเหมือนเปิดตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยยอมรับมากขึ้นว่ามีแต่เราคนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือมันดูดูกันไปค่ะก็ยังคืออนาคตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าวันนี้เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขกับตรงนี้มันก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับตอนนี้มันลงตัวที่สุดแล้วหรือยังครับหรือว่ายังไง
พอตอน
อ๋อก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ ให้มันเป็นไปเลย
อ๋อ
แต่คุณหมากเขาเคยเขาก็พูดแล้วนะว่าเออเขาจะพร้อมที่จะปกป้องแล้วก็ยืนอยู่ข้างวิวอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่
ได้แล้วค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะคือเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งค่ะก็ขอบคุณ
ยัง กับพี่หมากนี่ถือว่าเป็นหนุ่มที่สนิทที่สุดไหมคะสำหรับเราตอนนี้
ก็สนิทค่ะสนิทที่สุด
สนิทกันแบบนี้เลยมีข่าวว่าคุณแม่ของวิวเองไม่ปลื้มหมากจริงไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีคือจริงๆแล้วแม่คือคุณแม่ก็รู้จักแต่ว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้สนิทไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็คุณแม่ก็คอยดูอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรเลย
คุณแม่มีพูดถึงหรือถามถึงหมากอะไรอย่างเงี้ย
มี เออ
ก็ไม่มีค่ะส่วนมากจะห่วงเรื่องข่าวมากกว่าคือมันมีข่าวที่ออกมาว่าคุณแม่ไม่ปลื้มซึ่งมันก็ไม่จริงเพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้ไปพูดอะไรอย่างนั้นค่ะเราก็ไม่อยากให้โยงไปในทางที่ไม่ดีเพราะว่าตอนนี้ที่เป็นเพื่อนกันมันก็ดีๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุยกับหมากเรื่องแม่ไหม
แล้วตัวหมากเอง
ก็ คือที่เขาเจอเขาก็งงเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ไปพูดว่าจริงๆแม่ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าเราเองก็คุยกับคุณแม่แล้วตอนที่มีข่าวออกมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ได้มีอะไร
แล้วตัวหมากเองมีหนักใจไหม
แม่ค่อนข้างซีเรียส
เออค่ะ
ตัวหมากเองมีหนักใจไหมพอเจอข่าว
ไม่หรอกนะคะเพราะว่าจริงๆเหมือนเจอกันเวลาที่เขาเจอแม่ทักทายอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทักทายปกติก็เหมือนเป็นเพื่อนวิวคนนึงอะไรเงี้ย
พักหลังพาพี่หมากไปพบคุณแม่บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้เจอค่ะคือแบบว่าวิวเองก็ไม่คือต่างคนพองานยุ่งมันก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วคุณแม่ก็มีงานด้วยก็เลยไม่ได้เจอกัน